สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ณ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ คร่าวๆนะ ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ อ่ะมีกุม มีราศีกุมนะคะ เอ่อ ราศีมีน กุมมีน แล้วก็มี เดี๋ยวนะ เอ้ย ไม่ใช่กุมมีน เอ่อ รา ราศีกุม ราศีเมถุนนะคะ อืม ราศีกุม ราศีเมถุน ประมาณนี้ มันออกมาแค่นี้ เอาเป็นว่าคนคนนี้นะ เป็นคนที่เรียกว่า มีความสามารถ มีความสามารถแล้วค่อนข้างจะ เอ่อ โดดเด่นนะคะ อืม เดี๋ยวนะ เราเห็นราศีอะไร ราศีตุล เอ่อ เมื่อกี้บอกว่ามีกุมเนาะ กุม กุมเมถุนนะคะ ตุล โอเค เป็นคนมีความสามารถ มีความโดดเด่น อาจจะเป็นในแง่ของรูปร่างหน้าตาก็ได้ หรือความสามารถเฉพาะตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนที่มีคนยกย่องนับหน้าถือตา มีคนชื่นชอบ ชื่นชมนะคะ อืม เป็นคนไม่ค่อยยึดติดกับอะไรอะ โกรธง่ายหายเร็วด้วย อืม ไม่ค่อย ไม่ค่อยดราม่า ไม่ชอบเรื่องดราม่า เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยเก็บไอ้เรื่องความทุกข์ความเศร้าอะไรเอาไว้นานนะคะ จะมีวิธีเคลียร์ เคลียร์ energy มีวิธีระบายออกของเขาอะนะคะ แล้วก็ถ้าโกรธใครก็แป๊บๆ เดี๋ยวก็หาย อืม แป๊บๆ เดี๋ยวก็ลืม เดี๋ยว เดี๋ยวก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม โกรธง่ายหายเร็ว อืม ค่อนข้างจะเป็นคนอารมณ์ดีนะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้เป็นยังไง?
อืม เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ชัดเจนกันแล้วว่าเราชอบกัน เราคบกันนะ มีสถานะชัดเจนแล้วนะ ตอนนี้ ถ้าสมมุติใครที่ดูอยู่แล้วรู้สึกว่า เอ่อ ไม่ใช่ คลิปนี้ไม่ใช่ของคุณ เพราะว่ายังไม่มีสถานะชัดเจนเลย ตอนนี้ยังคลุมเครืออยู่นะคะ ก็ อ่ะ คลิปนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้นะคะ หรือว่า เหตุการณ์เนี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตอันใกล้ นั่นหมายความว่าอีกไม่นาน คุณกับเขาจะมีสถานะที่ชัดเจน อีกไม่นาน จะได้ตกลงคบหาเป็นแฟนกันอะไรแบบนี้เป็นต้น อ่ะ จะดูต่อหรือไม่ดูต่อก็ได้นะ คือถ้าคุณรู้สึกว่า เอ่อ ถ้าถ้า อันนี้ให้ถามความรู้สึกตัวเองนะ ถ้าความรู้สึกบอกว่าคลิปนี้ใช่ โอเค ก็ใช่ แต่ถ้าลึกๆในใจคุณบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของฉัน โอเค คลิปนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะ อ่ะ สถานะ มีสถานะที่ชัดเจน ชอบพอกันนะคะ มีความถูกอกถูกใจกัน แล้วก็มีความสุข มีความสุขที่ได้รู้จัก ได้คบหา ได้พูดคุย ณ ตอนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดว่าคุณเป็นยังไง หลักๆเลยนะ เขาคิดว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความอบอุ่น อ่อนโยน ดูแลเทคแคร์ดี เอาใจใส่คนอื่น เอาใจใส่เขาดีมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ เป็นคนที่ เอ่อ ใจดี จิตใจดีมากๆนะคะ อบอ้อมอารีมากๆ อืมแล้วก็เขามองคุณว่าคุณค่อนข้างจะเป็นพวก perfectionist ด้วยนะ คือประมาณว่า เอ่อ คุณจะเป็นคนที่อยู่ในกฎในระเบียบ มีหลักเกณฑ์ มีหลักการ ไม่ค่อยยืดหยุ่นสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็ ก็ดำเนินชีวิตได้ดี เอ่อ อยู่ในกรอบ ในศีลในธรรมอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้นนะคะ วางตัวดี ประพฤติตัวดี อืม อะไรที่ไม่ดีก็คือไม่เอาเลยอะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะเหมือนมีกฎของคุณอะว่าแบบ อะไรที่คุณไม่ชอบ อะไรที่คุณจะไม่ทำเด็ดขาด แล้วคุณก็จะไม่แตะสิ่งเหล่านั้นเลย อ่า อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะอยู่ใน ในกรอบของตัวเองอะนะ แล้วเขาคิดยังไงกับคุณ เขารักคุณนะ เขาชอบคุณนะ เขาตกหลุมรักคุณจากการพูดคุยแบบรวดเร็วด้วยบางคนน่ะ เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์น่ะมันเริ่มจากการแชทคุย พูดคุย หรือบางคนเจอกันในสื่อโซเชียล สื่อออนไลน์อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าบางคนก็เอ่ออยู่ในชีวิตของกันและกันเนี่ยแหละ เจอกันแบบตัวเป็นๆเนี่ยแหละ แต่ว่ามีการพูดคุยผ่านผ่านสื่อโซเชียลมากกว่าเจอกันตัวเป็นๆอ่ะ คือมีการแชทคุย มีการโทรคุยกันมากกว่าที่จะมาหามาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาตกหลุมรักคุณในทั้งๆที่ไม่ได้แบบเจอหน้ากันบ่อยๆ ไม่ได้มีเอ่อการสัมผัสถูกเนื้อต้องตัวกันเลย แต่ว่าจากการพูดคุยอ่ะ แค่ได้คุยกันก็ทำให้เขาตกหลุมรักคุณแล้ว อืม เขาชอบคุยกับคุณมากๆ คุยกับคุณแล้วรู้สึก รู้สึกดี รู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าบางครั้งนะได้ ได้ เอ่อ แรงบันดาลใจอะไรบางอย่างด้วยจากการพูดคุยกับคุณอะ คือมันจะมีคำพูดหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เขาคิด ปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่างได้นะคะ เช่น อ่ะ เอ่อ เขาอาจจะมาคุยกับคุณเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย แบบ เออ คิดงานไม่ออกเลย อยู่ๆคุณก็พูดอะไรขึ้นมาสักอย่างแล้วทำให้เขาคิดออก ทำให้เขาหัวสมองแล่นอะไรอย่างเงี้ย หรือบางสิ่งบางอย่าง การกระทำของคุณ การเป็นตัวตนของคุณ ได้รู้จักคุณ ได้พูดคุยกับคุณแล้วเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย คุณ คุณดีจังเลยอะ เช่น เอ่อ คุณเป็นคนขยัน คุณตื่นแต่เช้ามาออกกำลังกาย มีกิจวัตรประจำวันที่แบบดูเป็นชีวิตที่ เฮลตี้ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้สมมุตินะ สมมุตินะคะ แล้วเขาก็แบบ เออ ได้คุยกับคุณแล้วทำให้เขารู้สึกว่า เออ อยากจะหันมาใช้แบบใช้ชีวิตแบบ healthy life แบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย อยากจะพัฒนาตัวเองบ้าง อยากจะลองเป็นคนตื่นเช้าบ้าง มาออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้น เออ คือคุณอะให้ ให้ inspiration ให้แรงบันดาลใจ หรือว่าเป็นแรงกระตุ้นอะไรบางอย่างในตัวเขาอะนะคะ แล้วก็เหมือนกับทำให้เขาเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีนะ อะไรที่ไม่ดีอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนแบบเขาคิดได้เองโดยที่คุณไม่ได้บอกเขาว่า เอ้ย แบบนั้นไม่ดี แบบนี้ไม่ดี อย่าไปทำนะ คือคุณไม่ได้พูด แต่คุณอาจจะพูดอะไรบางอย่าง หรือทำอะไรบางอย่างให้เขาเห็นอะ แล้วทำให้เขาคิดได้นะคะว่า เออ บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งไป เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ อะไรอย่างนี้ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วนะ ในตอนนี้นะคะ ก็คือ เป็น เรียกว่า ถูกใจ ถูกใจมากๆ แล้วก็ เอ่อ ไม่ได้มองว่า คือ คือถ้าสมมุติเขา เขามี มี ช้อยส์ มีตัวเลือกนะ อันนี้สมมุติ สมมุติว่าถ้ามีคนอื่นมาชอบเขา หรือมีคนอื่นมาสนใจเขาเนี่ย คือเขาก็ไม่สนใจคนอื่นแล้วนะ เพราะเขามองแต่คุณ เพราะคุณคือคนที่ใช่ที่สุดแล้ว คนอื่นเขาก็ไม่สนใจละ เพราะเขาเจอคนที่ใช่ คนที่ พอดี คนที่เขารู้สึกว่า เออ เขาโอเคแล้ว เขาไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้แล้วอะ อืม นะคะ แล้วก็ เอ่อ ความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่ได้ มันไม่ได้ราบรื่น มันไม่ได้มาง่ายๆ เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่มีค่าสำหรับเขาอะ เพราะว่ายิ่งมัน ยิ่งมันยาก ยิ่งมันได้มา ไม่ง่าย ต้องพยายาม ต้องต่อสู้ ต้องดิ้นรน อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า ภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจในความสัมพันธ์ ภาคภูมิใจในความรักครั้งนี้ นะคะ พยายามเหลือเกินที่จะรักษา อืม เขาค่อนข้างหวงแหน หวงแหนคุณ หวงแหนความสัมพันธ์นี้ อยากจะรักษาไว้ให้ดี เฮ้ย เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะคะ เขารู้ เอ่อ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะเป็นทีมเวิร์กที่ดี คือคุยกันรู้เรื่องอ่ะ คุยกันรู้เรื่องแล้วก็อาจจะมี เป้าหมายอะไรที่คล้ายๆกัน มีจุดมุ่งหมายคล้ายๆกัน อ่า อยากจะ อยากจะร่วมสร้าง ร่วมสร้างความสัมพันธ์ไปด้วยกัน เหมือน เหมือนสร้างบ้านอะ ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาให้มันแข็งแรงนะคะ เป็นความรู้สึก ที่ ว้าว คือ เขาอะ ตอนเนี้ยเขา เขาชอบคุณแบบ หัวปักหัวปั๊มก็ว่าได้นะ คือมันเกินจะต้านทาน ความรู้สึกมันล้น ความรู้สึกที่มีอยู่ภายในอะ มัน มันแบบ มันล้นอะ มันอยากจะทำอะไร อยากจะ พูด อยากจะบอก อยากจะแสดงออก บางครั้งเขาก็อยากที่จะคุยกับคุณมากๆ คุยกับคุณตลอดเวลา อยากจะเจอคุณบ่อยๆ เพราะมันทนไม่ไหว ความคิดถึง ความโหยหา คือ อิโมชันมาเต็มอะค่ะ ความรู้สึก อารมณ์อะไรต่างๆ คือมันมาเต็มมากๆอะ เราถึงบอกว่าค่อนข้างจะหัวปักหัวปำเหมือนกันนะ เออ เขาชอบคุณมากนะคะ ก็คือเหมือนแบบได้ดั่งใจอะ เป็นคนที่ ตรงท้ายตรงสเปค ได้ดั่งใจอย่างที่เขาเคยคิดเคยฝันเอาไว้ แล้วเขาก็ค่อนข้างจะคาดหวัง คาดหวังกับคุณ คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยทีเดียว อ่า ดู อืม แนวโน้ม แนวโน้มความสัมพันธ์ จะเป็นยังไงเอ่ย <laughs> เอ่อ เดี๋ยวนะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะ คือ อืม มันมีความ ทำไมถึงมีความซับซ้อน มันมี เรามองว่ามันเป็นความลุ่มหลงอะ ลุ่มหลง ลุ่มหลงจนเหมือนกับ เหมือนคนโดนของ อืม คุณคงไม่ได้ไปทำของใส่เขาเนาะ <laughs> ใช่ไหม คือ อารมณ์ประมาณว่ามัน มัน มันลุ่มหลงกันและกัน มันแยกจากกันยาก มันแยกจากกันไม่ได้ ต่อให้มันมีปัญหา มีอุปสรรค หรือมีใครมาขัดขวาง มีใครมาฉุดรั้ง มีใครพยายามจะแยกคุณสองคน มันก็แยกยาก เออ หรือแม้แต่คุณสองคนเองอะ ที่อาจจะ มีบางครั้งที่เหมือนกับจะเลิกลากัน คืออาจจะเหนื่อยกับอุปสรรค เหนื่อยกับปัญหา อยากจะหยุด อยากจะพัก อยากจะจบ แต่มันก็ไปไม่รอด ก็ต้องวนกลับมาหากันอยู่ดี บางครั้งเขาอาจจะเคยถอดใจ เคยถอดใจ เคยพยายามที่จะไปจากคุณ แต่ว่า เขาก็ไปไม่รอด เอ่อ ไปไม่รอด ไปไม่ได้นะคะ ความรู้สึก ความผูกพัน ความต้องการมันยังอยู่ในใจ ยังไงก็วนกลับมา เนี่ย คล้ายๆกับแบบ อย่างเงี้ย อยากจะไปแหละ อยากจะยอมแพ้ อยากจะหนีไป แต่ว่าก็ไปไม่ได้ อ่า นะ ไม่คุณก็เขา อาจจะเป็นฝ่ายที่เคยถอดใจ เคยอยากจะไป หรือมันเป็นความสัมพันธ์ในเชิงที่ว่ากว่ามันจะลงตัว กว่ามันจะมาถึงจุดนี้ได้ กว่าจะเข้าอกเข้าใจกันดี นะ ก็อาจจะต้องผ่านอะไรกันมาเยอะอะค่ะ อืม ผ่านอะไรกันมาเยอะ แต่ต่อให้มันลำบากแค่ไหน มันบาดเจ็บกันมาสาหัสสากรรจ์แค่ไหน มันก็แยกกันยาก โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ